สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง พร้อม ballast TCX นะครับ และวงแหวน แอล อี ดี พร้อม Daylight สาม step นะครับ สตาร์ทรถครับ รถมาเป็น Daylight ขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวจากทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ เรามาชมแสงหน้าตัวรถกันครับ ผ่านฟิล์มนะครับ แสงข้างในและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา สาขานะครับ ขอบคุณครับ